สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Trance Trance นะครับอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ถ้าใครเข้ามาในช่องก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลง intro นะครับหน้าแนะนำของช่องนิดนึงนะครับให้มันดูหวือหวาขึ้นหน่อย นะครับแล้วก็ถือเป็นโอกาสที่ดีด้วยเพราะว่าผมแก้ปัญหาพวกเสียงไมค์รบกวนได้แล้ว นะครับรวมทั้งมีการเพิ่มตัว คลิกตรงนี้นะครับ เนี่ยให้มันมองเห็นชัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ดูต่อจากนี้ไปก็น่าจะ ตามได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะคุยเรื่องของการ arrangement นะครับในตอนแรกเป็นการ arrange ช่วง intro ก่อนนะครับเพื่อขึ้นโครงเอาไว้ของเพลงเอาไว้นะครับแต่ว่าก็จะยังไม่ไปไหนไกลมากนะนะครับเพราะเรายังขาด อุปกรณ์ขาดทรัพยากรนิดหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงของ sweep นะครับพวกเสียงแบบ พวกนี้นะครับก็ยังขาดอยู่หรือว่าจะเป็นพวก fill ต่างๆนะครับพวกกลองที่จะส่ง นะครับหรือว่าพวกที่เป็น อะไรล่ะเอฟเฟกนะครับพวก sound effect ที่ต้องใส่เข้ามาเพิ่มพวกนี้ก็ยังขาดอยู่นะพวก crash ตอนที่ส่งตอน reverse crash อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองลองทำ arrange พื้นฐานไว้ก่อนโดยเน้นที่ intro เป็นหลักนะครับคราวนี้ ก่อนจะเริ่มทำการ arrange นะครับผมก็อยากจะแก้อะไรนิดนึงก่อนนะครับเพื่อให้มันมันดูแล้วมันฟังหรือฟังแล้วมันสบายใจขึ้นดูแล้วมันเพลงมัน โอเคขึ้นกว่าเดิมนะครับ คือตอนที่ทำใน tutorial เนี่ยผมใช้หูฟังเนาะเพราะฉะนั้นบางทีก็จะได้ยินอะไรไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับก็กลับไปนั่งฟังดูดีๆว่าเอ๊ะตรงไหนที่เราควรจะต้องแก้ต้องทำก่อนที่จะไปทำ arrange เนี่ยนะครับก็มีอยู่นิดนึงเหมือนกันนะก็มีอยู่พอสมควรนะครับ อันแรกเลยที่ผมขัดใจนะก็คือตัว Open Hi-Hat นะครับผมว่า Open Hi-Hat สองตัวนี้เสียงมันสูงไปนะครับลองฟังดูนะ เนี่ยผมว่าเสียงมันสูงไปนะครับเราจะเอาลงมาหน่อยนึงนะครับก็ไม่ยากนะครับก็เข้าไปในคลิปของเขาเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกเลือกที่บรรทัดเลยนะครับเลือกตรงโน้ตเลยเนี่ยแล้วมันจะทำการเลือกให้ทั้งบรรทัดนี้เลยแล้วก็จับมันลากลงมา เอาไว้ที่ C แทน ผมว่าที่ C จะฟังแล้วโอเคกว่านะครับเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวนะผม stop all clip ก่อน เสร็จแล้วก็ทำการ copy ไปไว้ใน Open Hi-Hat ทั้งหมดนะครับ เห็นนะครับ copy ไปเลย ใช้ตัวปุ่ม option นะครับ duplicate ไปจริงๆ duplicate นะครับ เพิ่มไปให้ครบนะลองฟังใหม่อีกทีหนึ่งผมว่าเสียงมันโอเคกว่าเดิม นะครับมันไม่มันไม่มันไม่ไม่แหลมไปไม่ซีฟเกินไปนะครับอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองคือตัว percussion hit นะครับ percussion hit ผมว่า <laughs> ต่างจากเมื่อกี้เมื่อกี้มันสูงไปใช่ไหมครับ percussion hit ผมว่ามันต่ำไป นะครับฟังแล้วมันแบบ มันเคาะแล้วมันดูเหมือนแบบ ขายเกี๊ยวยังไงไม่รู้นะครับลองดูนะ เนี่ยนะครับผมว่ามันต่ำไปนิดนึง นะเราเราเพิ่มหน่อยดีกว่า นะครับเราก็จับมันยกขึ้นไปที่ G นะครับผมว่าที่นี่ฟังแล้วดูลื่นหูกว่านะครับ นะนะครับไม่ไม่ไม่ขายเกี๊ยวแล้วนะครับคราวนี้โอเคคราวนี้เราแก้ตรงนี้แล้วเนี่ยมีนิดนึงที่ผมยังติดติดอยู่หน่อยก็คือพอมาฟัง balance ดีๆแล้วเนี่ยผมว่า Acid มัน สองตัวเนี้ยมันดังไป นะครับผมเอาลงมาเลยที่แปด ดี บี นะเอาลงมาที่แปด ดี บี เลย นะครับอ่ะลองฟังใหม่ที ผมว่ามันกลมกลืนขึ้น ลองเปลี่ยน นะโอเคผมว่ามันดูแล้วมันกลมกลืนขึ้นนะครับโอเคเอาละอันนี้ก็คือเราเตรียม โอเคเราเตรียมพร้อมที่จะทำการ arrange แล้ว คราวนี้ arrangement ในใน Ableton เนี่ยนะครับคนใช้ใหม่ๆจะงง ผมใช้ Ableton ใหม่ๆผมงงกับมันอยู่พักใหญ่เหมือนกันกว่าจะเข้าใจว่าอ๋อโอเคมันทำงานแบบนี้นะครับ ก็คือ Ableton มันมีสองวิวหลักนะครับคือ Session View ที่เราเห็นเป็นคลิปเนี่ย track มันจะอยู่แนวตั้งแบบนี้ นะครับทำไปแล้วก็เป็นคลิปๆไปอยากจะเล่นทั้งหมดก็เลือกเป็น scene ด้านขวา นะครับเลือกเป็น scene ด้านขวาตรงนี้ นะก็จะเปลี่ยน scene ได้จะฟังเป็นท่อนฮุกท่อนอะไรเงี้ยก็ ไอ้เจ้า Session View เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับคนที่ทำ Live Performance นะครับเพราะว่า Ableton มันถ้าถ้าถ้าคนจะซื้อให้คุ้มเนี่ยก็จะต้องซื้อพร้อมกับฮาร์ดแวร์ของเขาคือ Push to นะครับซึ่งมันก็จะคล้ายๆตัว pad คล้ายๆพวก Launchpad พวกอะไรเงี้ย กด pad ได้แล้วก็สามารถเปลี่ยน scene เพิ่ม scene อะไรเงี้ยมันก็สะดวกดีสำหรับคนทำ Live Performance แต่ว่า <coughs> พอเราจะมาทำ arrangement เป็นเพลงเนี่ยใช้ใหม่ๆงงใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวิวนิดนึงนะจากตัวที่เป็น เป็น session เนี่ยเปลี่ยนไปตัวที่เป็น uh, arrangement ก็จะเห็นว่า arrangement เนี่ย track มันอยู่ทางแนวนอนแทน มันก็จะเหมือนเหมือนทั่วไปนะครับเหมือน ดี เอ ดับเบิล ทั่วไปเหมือน Cubase เหมือน เอฟ แอล Studio อะไรพวกนี้นะครับที่เขาจะมี ไปทางด้านนี้แทน นะครับ คราวนี้ตอนทำใหม่ๆที่บอกว่างงเนี่ยก็คือเรื่องนี้ครับ ถ้าเราดูจะเห็นว่าเนี่ยมันมีคลิปที่ทำเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจนะครับมันค้างมาอาจจะไปโดนปุ่มอะไรเข้าสักอย่างแล้วมันค้างติดมาเนี่ย แต่จะเห็นว่าคลิปเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นสีบอกเทาๆ แล้วเวลาเราเล่นนะครับเวลาเราเล่นเรา play เนี่ยเรากด double click ที่เนี่ยมันจะกลับไปที่ beat แรกบาร์แรกนะครับแล้วพอเรา play เห็นว่ามันไปเล่นฝั่ง session เห็นไหมครับ ที่อยู่ในคลิปตรงนี้ถึงแม้ว่าไอ้เจ้าเส้นตรงนี้มันจะลากผ่านเนี่ยมันก็ไม่ได้ดังอะไรนะครับ ไม่ได้มีเสียงอะไรขึ้นมา เหตุผลเพราะว่าตอนนี้มันถูกมันถูก disable ไว้ นะครับ ถ้าเราอยากจะกลับมาแก้ไขคลิปเหล่านี้ภายในตัว arrangement view เนี่ย เราต้องกดปุ่มสีแดงตรงนี้ครับ มันจะชื่อว่า back to arrangement นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะตัดทาง session ออก ถ้าตอนนี้เรา play ใหม่เนี่ย session มันจะไม่ดังละ ผมกลับไปที่บาร์หนึ่งนะ กดปุ๊บ เห็นไหมครับ session มันจะไม่ดังละ มันจะมาทำฝั่งที่เป็นเป็นเป็น arrangement แทน เห็นไหมครับ พอถึง arrangement มันถึงจะติดขึ้นมา ก็อันนี้ก็จะเหมือน DAW ทั่วไปนะครับ เหมือนโปรแกรมทำเพลงทั่วไป คราวนี้ ถ้าเราอยากจะกลับไปเล่นฝั่ง session อีก เราเปลี่ยนวิวกลับไป นะครับ แล้วเรามา play ฝั่งนี้ เดี๋ยวสังเกตนะครับ ตัวปุ่มไอ้เจ้า back to arrangement เนี่ย มันจะเป็นสีแดงขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ อ่าพอผมหยุดเสร็จปุ๊บ กลับมาฝั่งนี้ เห็นไหมด้านนี้ก็ถูก disable ไปอีกละ ถ้าอยากถ้าอยากจะใช้งานตัวนี้ก็ต้องกดปุ่มนี้ นะครับ ตรงนี้ก็ระวังกันหน่อยแล้วกันทำใหม่ๆ งงทุกคน นะครับ โอเค อันนี้ผมว่าเป็นอันนึงที่คนใช้ Ableton ใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ยากจังเลยแต่พอเราคุ้นเราจะรู้สึกว่าเออ มันก็ make sense ดีเนาะ ใครจะทำไลฟ์ก็ไลฟ์ไป อยากจะสร้างคลิปเอาอะไรไว้ก็ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวทางฝั่ง arrangement มันจะเข้ามากวน เสร็จแล้วเราค่อยค่อยค่อย back to arrangement ตรงนี้นะครับ คราวนี้ตอนแรกที่ที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่าตัวคลิปเนี่ยมันค่อนข้างกว้างเนาะ ตัวตัวตัว track ตัวทีค่อนข้างกว้าง พอมันกว้างเนี่ยปัญหาก็คือว่าที่ไม่พอ นะครับ ที่มันน้อยนะครับ Ableton มันจะมีตัวช่วยปรับความสูงความกว้างอยู่ตรงมุมขวาบนตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยนะที่เมาส์อยู่เนี่ยนะครับ เรากดปุ่มตัว H นะครับ มันจะเป็นปรับ height adjust height ปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะปรับให้ เข้ามาใกล้ขึ้นนะครับ ชิดขึ้น เดี๋ยวเราจัดพื้นที่ตรงนี้นิดนึง <coughs> โทษครับ เราจัดพื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมจะ ย่อๆไอ้พวก track ที่ที่ ซ้อนๆเนี่ยนะครับ โดยการกดเครื่องหมายตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมเนี่ย เนี่ยนะครับ ให้มันเป็นแบบ ย่อลงไปนะครับ เดี๋ยวกันตรงนี้ไม่ต้องนะครับ พวกนี้เพราะว่าเราไม่ได้ดูตัวโน้ต ถ้าเราถ้าเราเปิดตรงนี้ไว้เนี่ย เราสามารถจะดูพวกโน้ต พวก MIDI พวก waveform อะไรได้นะครับ แต่ว่าเราเราไม่ได้ดูแล้ว เพราะว่าเราทำมาในมาในฝั่ง session เรียบร้อยแล้ว ในนี้มีหน้าที่คือแค่เอามาวางแล้วก็จัด อาจจะมีการแก้บ้างเป็นครั้งคราวก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพวกนี้ไม่ได้ใช้เนาะ ผมก็จะลบทิ้งไปนะครับ เนี่ยก็ลากเลย เสร็จแล้วก็กดปุ่ม delete ไปเลยปุ๊บนะครับ ลบทิ้งไป นะ ด้านบนตรงนี้มันจะมี กรอบเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราเป็น overview สำหรับเอาไว้ดู ภาพรวมทั้งหมดของเพลงนะครับ ซึ่งมันจะมันจะมันจะไม่ซูมไม่ละละ มันจะอยู่แบบนี้เลยแล้วยาวเท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ว่าตรงกลางเนี่ยมันจะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ตรงนี้จะซูมเข้าซูมออกได้ เพื่อจะดูว่าเราจะเข้าไปในรายละเอียดบาร์ไหน เห็นข้างบนไหมครับ ข้างบนก็จะซูมตามเพื่อจะให้รู้ว่าเรากำลังโฟกัสอยู่ตรงไหน นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นหมายเลขบอกบาร์นะครับว่าอยู่ที่บาร์ที่เท่าไหร่ และข้างล่างก็จะเป็นเวลา นะครับเวลาของของเพลงที่เราเล่นไปว่ามันยาวทั้งหมดกี่กี่นาทีกี่วินาทีประมาณนั้น นะครับโอเค คราวนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะค่อยๆทำไป ในเพลงแบบ Uplifting Trance เนี่ยส่วนใหญ่เราจะทำทีละ สิบหก บาร์นะครับค่อยๆไล่ไปทีละสิบหก บาร์ ผมจะเริ่มต้นจาก kick ก่อนนะครับจริงๆทำทำเพลงบน Ableton เนี่ยถ้าใครมี สอง จอนะครับก็จะง่ายขึ้นอีกนิดนึงก็คือเราสามารถเปิดจอที่ หนึ่ง เป็น arrangement เปิดจอที่ สอง เป็น session แล้วพอสลับกันกดปุ่มสลับคือปุ่ม tab เนี่ยนะครับมันก็อาจจะเอา session มาอยู่จอ หนึ่ง arrangement ไปอยู่จอ สอง สลับกันได้ คราวนี้พอมี สอง จอเนี่ยมันจะง่ายตรงที่ว่าเราสามารถจะลากจาก session มาวางใน arrangement ได้เลย นะครับแต่ว่าเนื่องจากผมทำเป็น tutorial เนาะมัน capture ได้ทีละจอเนาะเพราะนั้นก็ ถ้าใช้ สอง จอจะลำบากหน่อยผมก็ทำในจอเดียวนี่แหละนะครับ โอเค กลับไปที่ session นิดนึง คราวนี้ไปดูที่ kick นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา kick ก่อน คราวนี้ที่ kick เนี่ยคราวที่เราเริ่มต้นทำเนี่ยเราทำไปแค่บาร์เดียว เนาะมันก็สั้นนะครับ เมื่อกี้เราบอกแล้วเราทำแปดบาร์เนาะก็เพิ่มหน่อยนะครับ เพิ่มให้เป็น แปด นะครับ เสร็จแล้วก็ copy note ไป เนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี่เลยเนาะเอาให้ถึงให้ถึงเริ่มต้นบาร์สองเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ duplicate ไปให้ครบ แปด บาร์ นะครับ ให้มันยาวนิดหนึ่งนะ อันนี้ลบทิ้ง นะครับ แล้วก็ เหมือนเดิม Option ลากมานะครับ ส่วนตรง Acid เนี่ย Acid เนื่องจากโน้ตมันมี สอง ชุดนะ มันมีโน้ตชุดที่เป็น progression กับชุดที่เป็น static เดี๋ยวผมใส่ชื่อให้เขานิดนึงจะได้ไม่งง นะครับ อันนี้ให้ชื่อว่า จี เอ นะครับ แล้วก็ผมย่อๆเอา gate acid ประมาณนั้นนะครับ นะ อันนี้ก็เนื่องจากโน้ตมันคนละชุดกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ นะครับ ก็ใส่ชื่อให้เขาหน่อย คือคือใส่ชื่อมันดีตอนเราไปดูในภาพรวม โอเค นะครับ พอใส่ชื่อเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ง่ายแล้วนะครับ โอเค คราวนี้กลับไปที่ arrangement เดี๋ยวผมจะทำการหยิบตัวคลิก นะจากใน session ตรงนี้นะครับ ไปใส่ใน arrangement วิธีหยิบก็ง่ายๆครับ คลิกค้างไว้ อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนวิวก่อน แล้วก็ลากมา มันจะติดมือนะครับ ติดติดเมาส์มาไม่ติดมือติดเมาส์มานะครับ แล้วก็มาใส่เลย อุ้ยเดี๋ยวนะครับทำไมไม่โดน เดี๋ยวเอาใหม่อีกทีสิ ต้องเล็งดีๆเหมือนกันนะบางที อ่ะโอเคมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ duplicate ไปเนาะเเราจะทำไป ค่อนข้างยาวเหมือนกัน intro ไปจนกระทั่งถึงเบรกเนี่ยจะประมาณ สาม นาที นะครับ ก็จะตรงเนี้ยเนาะประมาณ บาร์ที่ หนึ่งร้อยสี่ ขึ้นต้น หนึ่งร้อยห้า นะครับ นี่คือ ตัว intro ถึงเบรกนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมใส่ locator คลิกขวานะครับ คลิกขวาใต้ใต้ measure เนี่ยนะครับ แล้วก็ add locator เข้าไป ผมก็ให้ชื่อว่า break นะครับ บอกว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเบรกที่นี่นะครับ เบรกก็คือเข้าท่อนพักนิดนึงให้หายใจหน่อย เต้นมานานแล้วเดี๋ยวเมื่อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะซูมซูมนิดนึงเพื่อให้เห็นทั้งหมดนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ถึงนี่เนาะ นะครับ intro จะอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราต้องมาทำอีกเยอะเลยนะครับ มันจะมีพวกทำ build ทำ mini drop ทำอะไรเงี้ย ก็จะมีอยู่อีกนิดนึง นะครับ โอเค เสร็จแล้วอันแรกที่ที่ผมอยากจะทำก็คือช่วงที่เพลงเพิ่งเริ่มประมาณ สิบหก บาร์แรกเนี่ย ผมยังไม่อยากให้ kick มันเข้ามาเต็มพลังของมัน ยังไม่อยากให้มันตุกตุกเข้ามาเลย อยากจะให้มันเหมือนกับเคาะแป๊กแป๊กแป๊กอยู่นะครับ เราจะทำโดยการใช้ automation มาช่วยนะครับ ผมก็จะไปคลิกที่ device ของของตัวตัวคลิกอ๋ออีกอันหนึ่งที่ตอนแรกทำแล้ว จำผิดเบลอๆนิดนึงก็คือ ตรงนี้เราไม่ได้อยากได้ low pass นะครับ นะตรงนี้สงสัยมีเมลมา ตรงนี้เราไม่อยากได้ low pass นะครับ เราอยากได้เป็น high pass นะครับ เราเปลี่ยนนิดนึงนะพอดี พอดีผมตอนนั้นทำแล้วก็เบลอๆนิดนึง อยากได้เป็น high pass นะ ใส่ auto filter แล้วก็ให้เป็น high pass high pass คือแบบนี้ ที่เราอยากทำคืออะไร เดี๋ยวผมลอง play ตัวคลิกดูนะครับ เรายังไม่อยากให้มันเต็มพลังนี้ เราอยากให้มันดังแค่นี้ ในประมาณสัก ล้อสองร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์อะไรเงี้ย แล้วพอแล้วพอมันไปถึง beat ที่ สิบหก เราถึงจะให้มันมาแบบ เต็มๆแบบนี้ โอเคไหมครับ นี่จะทำยังไงนะ เราจะเราจะปรับตรงนี้ยังไงนะครับ เราก็ <coughs> จะใช้สิ่งที่เรียกว่า automation นะครับ <coughs> เช้าเช้าตอนนี้ตอนเช้าเนาะเสียงมันยังไม่ค่อยมานะครับ automation เนี่ยเราทำได้ง่ายเลย ถ้าเป็นถ้าเป็นใน Ableton นะครับ เราก็ไปที่ พารามิเตอร์ที่เราอยากปรับนะ เช่นผมอยากปรับไอตัว filter frequency ตรงเนี้ย ผมก็จะคลิกขวาเลย แล้วก็บอกว่า show automation in new lane นะครับ พอโชว์ปุ๊บสังเกตนะ มันจะมีอยู่สองอย่างที่เกิดขึ้นก็คือมันเพิ่มเลนใหม่ให้ แล้วก็มีเส้นมาให้เส้นสีชมพูเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครไปปรับธีมของ Ableton ยังไงนะครับ ผมชอบสีชมพูชมพูก็เลยใช้เป็นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเส้นสีชมพู บางคนก็เป็นเส้นสีเหลืองสีส้มแล้วแต่ แล้วก็ตรงนี้มันจะมี เป็นปุ่มขึ้นมาว่า show automation ถ้าเรากดปุ่มนี้ออกไปปุ๊บ มันจะหายเห็นไหมครับ แต่พอเราโชว์มาปุ๊บ เราจะเห็น automation ที่ค้างอยู่นะครับ ตรงนี้ใช้ปิดเปิดได้ นะครับ คือบางทีถ้า track มันรกๆเนี่ยบางทีก็ปิด automation ไปก่อนเพื่อจะให้ดูง่ายขึ้น คราวนี้ช่วงต้นเนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วว่าอยากได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ถึงตรงบาร์ที่ สิบหก ตรงนี้เนาะ ผมก็จะคลิกทีหนึ่งเพื่อให้มันเหมือนกับใส่ปุ่มเล็กๆเอาไว้ว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราหักได้เนี่ย เสร็จแล้วผมก็จะหักคลิกอีกที่หนึ่งแล้วก็หักขึ้นไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ดูความถี่ครับ อยู่สัก สองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบเนาะ สองร้อยแปดสิบ อยากได้ประมาณนี้ ถ้ามันไม่ตรงสักทีหนึ่งนะครับ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ edit value แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลย เห็นไหมครับ ผมอยากได้ที่ สองร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ มันก็จะอยู่เท่านั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราเล่น เดี๋ยวผมเล่นตรงใกล้ๆนี้เลยแล้วกันเนาะ เนี่ย เอา เอาเมาส์ไปเป็นรูป รูปลำโพงนะครับ แล้วก็เล่นตรงนี้เลย มันก็จะปิ้วปิ้วปิ้วมานิดนึง พอถึงบาร์ที่ สิบเจ็ด เนี่ย มันถึงจะมีตัวคลิกเข้ามาเต็มนะครับ โอเค อ่ะ เราได้คลิกแล้วนะครับ อ่ะ เราย่อคลิกไว้ก่อน เสร็จแล้วไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ เอาเบสใส่เข้ามา เบสช่วง ช่วง intro เราจะใช้แค่ mid bass นะครับ เดี๋ยวพอเลย track อ่ะ โทษที เลย เลย เลยบาร์ที่ สามสิบสอง ไปแล้วเนี่ย เราถึงจะเอา sub bass ใส่เข้ามานะครับ เราก็จะใส่ตัว mid bass เข้าไปนะครับ เรามีกี่ตัวก็ใส่เข้าไปเลย เอาตัว static ก่อนนะ เดี๋ยวตัว progression ค่อยใช้นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปที่ mid bass ตั้งแต่นี่เลยนะครับ ผมก็จะจำได้ว่าโน้ตมันเหมือนกันเนาะ เราก็ copy เลยก็ได้ ใช้ option นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะ ปึ๊บ อ๋อ จริงๆต้องตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ duplicate มัน ยาวไปเลยนะครับ ยาวไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดทีหลังค่อยว่ากัน เอาถึง เดี๋ยวโทษที ยาวไปละ <laughs> เดี๋ยวนะ เอาถึงสัก เจ็ดสิบสาม เนี่ยนะครับ จบที่จบที่ เจ็ดสิบสอง พอ เดี๋ยวผมเล็งหน่อยดิ อยู่ไหน อันนี้ไม่เอานะครับ เอาถึงสักตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราทำบอกแล้วทำช่วง intro ก่อน เดี๋ยวหลังๆ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันมีอะไรต้องทำอีกเยอะนะครับ คราวนี้ตัว mid bass เนี่ยก็คล้ายกัน เราอยากจะให้มันค่อยๆเข้า ไม่ใช่มาถึงตึมเข้ามาเลยนะครับ มันก็จะดูแล้วมันก็ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับ เพราะช่วงต้นเราจะใช้ automation มาช่วยเหมือนกัน ผมก็จะมาที่ bass bus นะครับ mid bass กับ sub bass เดี๋ยวพอเราเล่นไปสักพักก็อยู่ด้วยกันแหละ เราก็คุมที่นี่ที่เดียวเลย หมดเรื่องง่ายดี ตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่ low pass filter ไปตัวหนึ่ง ก็เอา auto filter ใส่นะนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็เราจะปรับ frequency เหมือนกันนะครับ เราก็คลิกขวาบอก show automation in new lane เห็นไหมครับ มันก็จะเปิดตัว automation ขึ้นมา เสร็จแล้วตรงเนี้ยเราก็มาที่บาร์ที่ สิบหก คลิกนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงแรกๆเนี่ยเราก็ลากลงมา เอาให้อยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นะแถวนี้โอเคละ เสร็จแล้วเราอยากจะให้มันแบบไม่ใช่ไม่ใช่ค่อยๆเพิ่มอ่ะ เราอยากจะให้มันมาเพิ่มตอนช่วงจะเข้า beat ที่ สิบหก เนี่ย เข้าบาร์ที่ สิบหก เนี่ยให้มันปื๊ดขึ้นมาเลย เราก็จะกดปุ่ม Option ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วมาที่เส้น เส้นมันจะเปลี่ยนสีเห็นไหม แล้วลากมันลง นะครับ มันจะโค้ง ตรงนี้จะเริ่ม ตรงนี้จะเพิ่มเร็ว ตรงนี้จะค่อยๆค่อยๆเพิ่มมา ค่อยๆเพิ่มมา พอมาถึงแถวนี้ก็โค้งฟืบขึ้นมาเลย ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีเบสบางๆอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้ยินชัดเท่าไหร่ เพราะฟิลเตอร์มันทำงาน นะครับ เวลาทำทำ arrangement จะเป็นอย่างเงี้ยทำไปฟังไปดูว่าเข้าท่าหรือยัง ผมว่าความสนุกอยู่ตรงนี้แหละนะครับ มาค่อยๆจัดว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าวะมันอยากอย่างที่อยากได้ไหม เห็นไหมครับ ดังขึ้นแล้ว เพราะว่าตัวฟิลเตอร์มันทำงาน อ่าเริ่มเปิดแล้ว พอถึงบาร์ที่หกเปิดสุดเลย เห็นไหมครับ เปิดสุดเลย จริงๆมันยังไม่สุดนะเนี่ย สุดมันจะ สิบเก้าจุดเก้า ขึ้นไปอีกนะครับ เอาให้สุดเลยนะครับ โอเค อ่ะเราได้เบสแล้วนะครับ คราวนี้เราเอาอย่างอื่นใส่เข้าไปด้วยเพื่อจะเพิ่ม feeling ของเพลงเนาะ นะครับ เราใส่ Atmos นะครับ ใส่ Atmos เข้าไปเลยนะ Atmos สองตัวเนี้ย อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่นี่ โอเค นะครับ ใส่ Atmos เข้าไปนะ Atmos ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ Atmos ที่สอง อันนี้โน้ตก็คนละตัวกันนะ ก็ต้อง copy ไม่ได้นะครับ ก็ต้องใส่เข้าไป แล้วก็ duplicate ไปยาวๆเลย ไปจนถึงที่เดียวกับเบสอ่ะนะครับ แถวนี้ก่อน จริงๆ Atmos ไปยาวได้อีกนะครับ ไปได้เลย มันได้ถึงเบรกเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วใส่ Acid เข้าไปอีกเนาะ เอาตัวที่เป็น A R P ก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น A R P ก่อน ตัวนี้นะครับ ใส่ยาวไปเหมือนกัน ใส่ยาวไปเหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ยาวไปละนะครับ มือไปกดโดนปุ่ม Siri เข้า อ่า ไม่เอานะครับ นี่ เอาเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วตรงที่เป็น gate เนี่ย gate เราเอาตั้งแต่ สิบหก ไป gate เราจะตรงนี้นะครับ เราก็ย้อนไปนะครับ ย้อนไป ย้อนไปเสร็จแล้วก็ไปหยิบตัวนี้นะครับ มาใส่ตั้งแต่ สิบหก ไปนะครับ ก็ค่อยๆ duplicate ไปนะครับ ปึ๊บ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  อ่ะ โอเค สวยงามนะครับ เอาลองฟังดูหน่อย เห็นไหมมันเริ่มมีแบบสีสันใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้เจ้า atmosphere เข้ามามี อ่า acid ที่เป็น A R P แป๊วแป๊วแป๊วอยู่นะครับ อ่าโอเค ตัว kick ก็ทำหน้าที่บางๆก่อน เดี๋ยวพอถึงที่บาร์ที่สิบหกอ่าโอเค คราวนี้ตรงนี้เนี่ยก่อนจะเข้าบาร์ที่สิบหกเนี่ย kick มันพลังเขาเรียกอะไรพลังมันน้อยใช่ไหมแล้วมันจะไปต่อกับ kick ที่พลังเยอะใช่ไหมครับ เราก็เลยลดหักมันออกไปหนึ่งบาร์อ่าหนึ่ง หนึ่ง beat นะครับ ให้มันเว้นให้เราหน่อยนะครับ มันจะได้แบบเหมือนกับพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บหยุดนิดนึงแล้วจ้ำเลย เข้าสู่ตัวที่มันมีความความดังเลย ลองลองดูนะครับ เห็นไหมมันก็จะแบบโอเคดูแล้วน่าสนใจขึ้นนะครับ โอเคนะครับคราวนี้ก็จะเอาพวกเสียงเครื่องเคาะนะครับเอาเข้ามาใส่เสริมเข้ามานิดนึงเพื่อให้มันเขาเรียกอะไรล่ะมีจังหวะจะโคนขึ้นนะครับ อันแรกที่จะเอาใส่เข้ามาเนาะก็อยากจะเอาตัว snare นะครับเอา snare กับ snare น้อยใส่เข้าไปก่อนเราก็เลือก snare เลยวาบวางเข้าไป เอาใส่ที่บาร์ที่เก้าเป็นต้นไปนะครับ snare noise ก็เหมือนกันนะครับ ที่เก้าเป็นต้นไปแถวนี้ นะพอถึงตรง สิบหก ปลายๆนี่เราก็เหมือนดันตัดออก นะครับตัดออกวันนี้นะครับเพื่อมันหยุดแล้วก็ค่อยจำเข้าไปในในคลิกตัวที่มันดังกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับ เดี๋ยวโทษทีต้องเอาไปใส่ในข้างหลังนี้ด้วยนะต่อจากนี้ไปก็ต้องมี snare มี snare noise เหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปเลยปั๊บปั๊บนะครับแล้วก็ copy ไป นะ copy ตรงนี้นะครับที่เต็มๆเนี่ย ไปยัง บาร์ที่เหลืออยู่ใส่จนกระทั่งเท่ากับ เท่ากับตัว ตัวนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาตัดออกทีหลังไม่เป็นไร นะเสร็จแล้วช่วงต้นเนี่ยมันดูมันหวงเหวงไปหน่อยเนาะ เราก็ควรจะมีเครื่องเคาะ นะครับเอา loop มาก่อน แต่ตัว loop เนี่ยผมจะยังไม่ไม่ได้ใช้ทุกตัวนะครับช่วงต้นใช้ loop หนึ่งกับ loop สองก่อน loop หนึ่งกับ loop สองนี่ใส่ตั้งแต่บาร์แรกๆเลยนะครับ นี่อันนี้ loop หนึ่งเดี๋ยวผมยุบเจ้านี้ไปหน่อยเราไม่ได้ดู waveform เขาอยู่ละ จะได้ไม่กินที่นะครับ loop หนึ่งกับ loop สองใส่เข้าไป loop หนึ่งใส่แล้วนะครับ loop สองใส่บ้าง loop สองใส่เข้าไป โชะนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ Copy มานะครับ ตึ๊บนะเสร็จแล้วหลังจากตรงนี้นะครับสิบหกไปแล้วเนี่ยเราจะใส่ loop ทั้งหมดเลยให้มันเต็มนะครับ เราก็กลับไปที่ตรงนี้หยิบ loop สาม loop สี่มาใส่บ้าง ตรงนี้นะครับใส่ให้มันเต็มเลย นี่นะครับแล้วก็เสร็จแล้วค่อยเลือก หมดนี้แล้วก็ duplicate ไป นะครับ ถึงนี้ก็ได้ถึงนี้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำแถวนี้อีกทีนะครับเราทำช่วงนี้เราเน้นช่วง intro ช่วงต้นๆนี้ก่อน เดี๋ยวตรงกลางๆเนี่ยที่เป็นจริงๆเขาก็เรียกว่า intro เหมือนกันตรงกลางมันเป็น ดี เจ intro เป็นช่วงที่พวก ดี เจ เขาต้อง mix เพลงเวลาเขาเปลี่ยนเพลงอะเนาะนะครับเพื่อจะ mix ให้มันเข้ากับกับเพลงอื่นนะครับ เดี๋ยวนะเราได้นี้แล้วเอา perc perc hit ด้วยนะครับ percussion hit percussion hit นี่เข้าได้ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่ snare เข้าเลย เนี่ยตรงนี้นะครับได้ตั้งแต่ที่ snare เข้าเลยแล้วก็ยาวไป โอเค ถึงประมาณนี้ก่อนนะครับ จริงๆตรงนี้เนี่ยเริ่มมี sub เข้าได้แล้วนะที่สามสิบสองแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนละกันเราทำเราเน้นบอกแล้วว่าเน้นทางด้านต้นๆนี่คือ intro ช่วงเริ่มของเพลงก่อน มีอะไรอีกไหมที่ใส่ได้ผมว่าก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวลองฟังสักนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ loop มันจะนิดเดียวเล็กๆก็ก็แก๊กๆอยู่ข้างหลังแทบไม่ค่อยได้ยินนะแต่ว่ามันใส่ให้เป็นแน่นๆเข้าไป นะ มาละ แต่ตรงนี้จริงๆต้องมีเสียง crash นะครับ นะแล้วมีเสียง crash มีเสียงส่งมี sweep มีอะไรเยอะเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปทำพวกนั้นก่อน แล้วพอพร้อมเมื่อไหร่เราถึงจะเอามาใส่นะครับ อ่าโอเค โอเคก็ถือว่าได้เริ่มต้น intro แล้วก็มีโครงของเพลงแล้วนะครับมีโครงของเพลงแล้ว นะครับก็ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะจบตรงนี้ก่อนนะครับ save อันนี้เก็บไว้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อในวิดีโอหน้าทำพวก sweep ทำพวกเอฟเฟกต์ทำพวกต่างๆให้ครบกว่านี้อีกนิดนึง แล้วเราจะมาทำ part นี้ให้จบก่อนจะเข้าเบรกนะครับเพราะเบรกเราต้องมาคิดเมโลดี้คิด motif ของเบรกอะไรเงี้ยก่อนนิดนึงด้วยนะครับเราถึงจะไปทำต่อได้โอเคถ้างั้นวันนี้วิดีโอนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่างที่บอกไปมีคำถามถามไว้ใน Comment ได้เลยพยายามตอบทุกคำถามอยู่แล้ว นะครับ อ่ะโอเคถ้างั้นมาดูต่อคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ